สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ที่ให้เกียรติติดตามทุกท่านเลยครับครับวันนี้ก็ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูรถแทรกเตอร์เข้าใหม่1คันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรถแทรกเตอร์ คูโบต้า30แรงนะตัวนี้เป็นรถรุ่น L นะขนาดรุ่น L ครับผมตัวนี้สภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ยังไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะผมครับ ก็จะให้ ลูกค้าดูเดิมๆก่อนนะผมก่อนที่เราจะปรับแต่งนะครับผม ตัวนี้จะเป็น ดันดินตัวคานบนนะผมตัวนี้เหมาะสำหรับรถลงนานะผมครับ จะไม่ค่อยติด ตัวคันแทนาครับตัวนี้ ขึ้นคันแทสูงๆได้สบายครับผม สำหรับยางก็ยางหลังก็สภาพ 60% 70% นะครับยางหน้าล้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับผมสำหรับยางหน้าจะเป็นยางมือสองที่สภาพดีนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นยางใหม่ ยางคู่หน้าใหม่ก็ เพิ่มเงินนะลูกค้าก็คุยกันได้ครับผมครับว่าจะเอาเป็นยางมือสองแบบไม่เสียเงิน สภาพพอใช้ได้หรือว่าจะเป็นยางใหม่ครับผมตัวนี้สามารถเลือกได้ครับผมครับ หรือว่าจะเปลี่ยนฟรีแต่ว่าเก็บเป็นส่วนลดไปนะครับผมครับ ตัวใบมีดก็เต็มๆนะครับตัวนี้ ใช้งานไม่หนักเท่าไหร่ครับ สภาพเดิมๆสวยๆทั้งคันนะครับ กระทะล้อหน้าหลังไม่มีผุไม่มีแตกนะครับเดิมๆครับผมตัวนี้จะเป็นสนิมนะครับ น่าจะเบียดกันแท้เบียดอะไรนะครับ ก็เลย สีหลอกสีถลอกไปนะครับตัวนี้ครับ แต่ว่าไม่มีเชื่อมไม่มีอะไรนะครับ รถเพิ่งเข้าก็ยังไม่ได้ดูอะไรมากครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อตัวก่อนนะครับ มาดูชุดใต้เบาะก็ยังเป็นสีเดิมนะผมตัวนี้ก็ฝาไฮยังไม่เคยแกะครับตัวนี้ เบาะยังสวยนะครับตัวเบาะ คอนโซลอะไรต่างๆก็ ไม่บุบไม่อะไรนะครับ อาจจะมีสีถลอกตามการใช้งานนะครับผม ดูชั่วโมงครับ ชั่วโมงนี้น่าจะเพี้ยนนะครับ ชั่วโมงประมาณ7ชั่วโมงตัวนี้700ครับผมแต่ว่าดูจากสภาพภายนอกก็ประมาณ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ตีคร่าวๆนะผมครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ารถมาเดิมๆอย่างนี้นะครับ นั้นเราไม่มีการกอไม้นะผมครับ ผานพวนก็เป็นผานพวนตาช้างนะครับผานพวน สภาพจะสึกหน่อยนะผมครับ สำหรับผานพวนก็เดี๋ยวเราเก็บสีให้ใหม่นะผมตัวนี้ครับ ก็จะมีคาดแถมให้ด้วยครับผม แขนกลางก็ของใหม่ครับ แขนข้างของใหม่ แล้วก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะเพราะว่ามันปรับตั้งไม่ได้นะครับ ตัว PTO ก็เหลือเต็มๆครับผม ไฟท้ายไฟเลี้ยวก็ยังสวยๆครับ ท่อนคลัตช์ยังท่อนคลัตช์เดิมนะครับ ตัวนี้ คลัตช์ยังเด้งๆดึงๆเลยนะครับคลัตช์แน่นๆดูครับ mark อะไรก็เดิมๆครับผม มาดูที่ฝากระโปรงนะครับ โอ้ฝากระโปรง ก็สวยๆนะใต้ฝากระโปรง ยังไม่มีรอยขยับนะครับตัวนี้ การันตีเลยครับผม รถสวยรถเดิมครับคัดมาอย่างดี คันนี้เราก็ขายตามสภาพนะผมครับ ไม่ได้รับประกันให้นะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาทดสอบระบบได้นะครับ ที่ร้านพิมพ์สายแทรกเตอร์จังหวัดกาฬสินธุ์นะผมครับ